สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำการเข้าสู่ระบบบริการการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับกรอกที่ ยู อาร์ แอล นะครับ reg dot skru dot ac dot th นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บนี้นะครับ ในการเข้าสู่ระบบนะครับ เมนูทางด้านซ้าย คลิกเข้าไปนะครับ ตรงเข้าสู่ระบบช่องด้านบนใส่รหัสประจำตัวนักศึกษานะครับ เลข เลขบัตรนักศึกษานะครับ ด้านล่างคือเลขบัตรประชาชนนะครับ เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของการใช้งานกดเข้าไป คราวนี้นะครับในวันนี้เนี่ยอาจารย์บางท่านได้แจ้งข้อมูลในการติดต่อสื่อสารระหว่างนักศึกษานะครับ ก็เราจะเห็นกรอบสีเขียวตรงนี้ขึ้นมานะครับ หากของคนไหนเนี่ยยังไม่มีแสดงว่าอาจารย์ยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปนะครับ ไม่ต้องตกใจ ค่อยเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ จะมาเพิ่มข้อมูลตรงนี้ให้ หรือ ยังไงก็จะได้พบกับอาจารย์นะครับ ในวันที่เรามามาที่มหาวิทยาลัยในวันที่ แปด เก้า สิบ นะครับวันนี้แนะนำเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการเช็คตารางเรียนนะครับให้กดที่เมนูทางด้านซ้าย นะ ก็จะขึ้นของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ให้เราคลิก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเราก็จะเห็นว่า เทอมนี้เราเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับ เช่น การจัดการธุรกิจออนไลน์นะครับ สมมุติว่าอันเนี้ยนะครับ อาจารย์ก็จะระบุว่าเรียนออนไลน์ หรือว่าวิชาที่สองนะครับเฮฮาภาษามาเล อันนี้อาจารย์ก็บอกว่าเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วิชาที่สาม เรียนในห้องเรียนและเรียนแบบออนไลน์ ก็คือแบบผสมผสานกันนะครับ วิชานี้เจ้าสัวน้อยนะครับ เรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความรู้เบื้องต้นอันนี้เรียนในห้องและเรียนออนไลน์นะครับ ก็จะได้เป็นข้อมูลว่า วิชาไหนเราเรียนออนไลน์ วิชาไหนเราเรียนในห้องเรียนบ้างนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตมาแนะนำสั้นๆเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ